แนนโนะและการกำเนิดของยายโบแดง ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูเด็กใหม่ซีซั่นสองนะครับแนะนำให้ปัดคลิปนี้เลื่อนไปก่อนนะ ใครดูแล้วนะครับก็คงรู้ว่ายายโบแดงที่อาร์มพูดถึงเนี่ยคือยูรินั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยยูริได้ ไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับด้วยการถูกกดน้ำในอ่างอาบน้ำแต่ตอนนั้นนะครับได้บังเอิญสำลักของเหลวสีแดง หรือว่าของแนนโนะเข้าไปด้วยนะครับกลัว TikTok แบน
เราอาจจะต้องจ่ายมันด้วยชีวิต
หลังจากนั้นนะครับยูริก็ฟื้นขึ้นมานะครับทำให้ทุกคนเนี่ยคิดว่ายูริเนี่ยถูกชุบชีวิตด้วยของเหลวสีแดงของแนนโนะยูริพยายามทำตัวเหมือนแนนโนะนะครับโดยการเป็นผู้พิพากษาความผิดให้กับคนอื่น แต่ว่าใช้วิธีการที่มันแตกต่างออกไปจากแนนโนะซึ่งบางทีอ่ะมันก็เป็นวิธีการที่ขัดขาแนนโนะด้วยซ้ำไปนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะยูริอยากจะมาแทนที่แนนโนะครับแต่จริงๆนะครับทุกคนคิดว่ายูริเนี่ยฟื้นขึ้นมาจากของเหลวสีแดงจริงๆเหรอครับ
ยูริก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะเนี่ย
จะเห็นว่าแนนโนเนี่ยบอกเองนะครับว่ายูริเนี่ยน่าสนใจ จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นแผนของแนนโนก็ได้ ทฤษฎีของเหลวสีแดงเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในคลิปหน้านะครับ